คุณนุกอะ
คุณเกลียดใครฮะ
ไอ้เบลครับ
หัวหน้า เขาเกลียดกันตั้งแต่หัวแถวมาเลย
คุณเกลียดใคร
ไอ้เบลครับ
เบล ไม่บอกตัวเองนะมันไม่ให้เกียรติตัวเองเลย
เขาเกลียดผมมาตั้งแต่หัวแถวเลยหัวหน้า
ไม่ได้เราต้องให้เกียรติตัวเองเราต้องให้กำลังใจตัวเองดิ
ทำไงผมไม่รู้ว่า
คุณไปเกลียดตัวเองได้ไงอะ
หัวหน้าเท่านั้นที่ให้กำลังใจผมดีที่สุด
เกลียดใครครับ
ไอเบลครับ
โอ๊ย แล้วก่อนจะเคลียร์คนแรกก่อน
นะ ทำไมอ่ะ
มันเรียกไอ้หรือมันเรียก เบลครับ
คุณพูดไปเลย
จากใจเลยไม่ต้องกลัวว่าจะเคืองกันการแสดงไม่มีคำว่าเคืองกันคุณเกลียดใคร
พูดไปเลย ไอ้อะไร พูดเองนะ
จากใครพูดวะเมื่อกี้ ไม่เกี่ยวกับข้างล่างจากใจเลยการแสดงไม่เกลียดกัน
เกลียดใคร
เกลียดไอ้เหี้ยเบ้า
กูจะได้สบายใจ
ถามผมก่อนถามผมก่อน
อ่ะ
ถามผมก่อนเกลียดใคร
คุณ
เผื่อจะตีพ่อ
เกลียดใครอ่ะคุณเกลียดใคร
ครับ
พูดอีกทีหนึ่งให้พูดอีกทีหนึ่งคุณเกลียดใคร
กูก็เกลียดมึงไอ้เบล
เนี่ย กูบอกแล้วกูไม่รู้ใจมัน
เออ ก็ไปเล่นงี้ได้ไงอะเขาหึง
เฮ้ย จ่าครับ ขอนอกเรื่องไหนตั้งวง ตั้งวงเพื่อน
ตั้งวงตั้งวง
เฮ้ย เฮ้ยนุกเพื่อนใจเย็นๆเฮ้ยนิ้วเดียวนะเนี่ยนิ้วเดียวนะเนี่ย
ได้ป่ะไม่ได้
เอ้ยไปอยู่กับเราไหม
ทำไมอ่ะ
ไปอยู่กับเราไหมไปอยู่คณะสอนรามไหม แต่ว่านายไปแล้วจะมีคนเขาว่าหรือเปล่า ไปอยู่กับเราไหมนิ้วเขาเรียวสวยไงหัวหน้า
ได้ได้ครับ
ไม่ต้อง เอ๊ะ รับสมัครแค่คนเดียวเฮ้ย เขาเอาลิเกเขาไม่ได้เอาสไปเดอร์แมน เอ๊ะตั้งวงไปเพื่อนไปตั้งวงเพื่อน ไม่ได้ลุกไม่ได้เลยไปตั้งสูงหน่อย
รักใคร
โอ้ทำไมนายเหลี่ยมสวย
ตั้งวง
ขยันจับ
มันพูดเป็นเหลี่ยมไปแล้ว
ขยันจับขยันจับขยันจับ อ่ะเอาละตอนนี้นายเรียกแล้ว
เรียกใครครับ
ฮะ
เจอกัน
เออ
โอเค